It's been a couple years since I seen your face. Wonder what you're up to now. Yeah, my head is still up in space. I guess I never came down. I can tell you that I've changed a bit though, not too much since then. We were always rebellious kids. Do you remember when we were through the night on the side, in, in, through the night on the side, in, we were riding through the night. Moon was on our side. Once upon a time, once upon a time. As high as the stars in the sky, crossing all lines. Once upon a time, once upon a time.
ถึงแล้ว ตีนภูเขา เราขี่รถไปไม่ได้นะคะ ทุกคน เราต้องเดิน ไปเลย มันจะหักไหมอ่ะ เสียว ใครอยากมาเที่ยวก็ ต้องลงเนินอะ แต่ว่าต้องเดินตามท่อ adventure มากๆ จะแตกไหมเนี่ย เดินประมาณอีกประมาณสี่ปีถึงอะ เหนื่อยมาก ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
Wow.
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ไหว ดูบรรยากาศ อีกประมาณครึ่งทางถึง <sighs> ก็ดี จะได้รีดไขมันไปเลย <laughs> ดีนะที่เราซื้อน้ำมาด้วย ไม่งั้นเราคอแห้งตายเลย อยากเที่ยวก็ลงทุนหน่อย เพื่อวิว จะถึงแล้วทุกคน ถ้านั่งมอไซค์ก็ถึงแล้วปะเนี่ย แต่มันนั่งไม่ได้ไง เราต้องเดินข้าม นู่น ข้าม เหนื่อยมาก ทานบอกแล้ว นู่น คือทางที่เรามา ฉันมาทำอะไรที่นี่ อีกประมาณแปดหมื่นลี้นะคะ เราจะเดินถึง ร้อน ถ้าถึงแล้ว อีกนิดเดียว สู้ๆมีแฟนชูชูชู I got you <laughs> จะถึงแล้ว ร้อนมาก ฝากถือหน่อยดิ ติ้งติ้ง เป็นไงบ้างคะความรู้สึก
โคตรเหนื่อยเลย
adventure มากๆ
ตอนนี้คันมากเลยเนี่ยคันเท้าเลย
พี่อยากจะล้างตีนมากเลย เฮ้ยเหงื่อ
ไม่รู้ว่าเขาจะปลูกอะไรถ้าเป็นปลูกสตรอเบอรี่นะจันจะมาทุกวันเลย อยากกินสตรอเบอรี่ แต่ปีนี้ก็น่าจะปลูกไม่ไอ้นี่นะ
อือฮึ
เพราะว่าสตรอเบอรี่มันปลูกยาก
แสบตาแล้วเหงื่อมันโดนตา
นี่ทำไมพี่ไม่เดินตรงที่เลย
ถึงแล้ว ถึงแล้ว คุ้มค่ากับบรรยากาศมาก คุ้มค่ากับการเดิน การเสียเหงื่อ สวยมาก มีร้านอาหารเล็กๆด้วย สั่งได้แล้วก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำก็สะอาดอยู่เด้อ แต่หลังคานี่น่าจะโดนพายุเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวเราไปขอลุงเขาล้าง เตียงกันสักหน่อย รองเท้าเปื้อน
โหขาโคตรขาว
สวัสดีค่ะ
จ้าเอาบองเงิน แล้วแรงไปไหม
ลุงเป็นคนสวนที่นี่เหรอ
น่าจะใช่ใช่
อ๋ออ่ะพี่ฝากไปหนึ่งนะพี่ล้างเองไม่เป็นไร
ខ្ញុំ មកដើរប្រឡាក់ផុកអស់
อ่ะ วาย เขาใช้น้ำจากไหนอ่ะ น้ำภูเขาเหรอ
ตึกนั่งโยมมา ពីណាเอาน้องสรัง มาจากในบ่อนั่นไงพี่
อ๋อ อาก้น แองร้านอีกไหม
អរគុណណា
<laughs> สวัสดีจ้า ถึงแล้วนะคะ สวนใกล้ภูเขาใช่ไหม
ใช่
เออ เดินมายังเหนื่อยอ่ะ เดี๋ยวนั่งพักแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกินกัน ร้านอาหารอยู่ตรงนู้นไปดู เป็นกระท่อมเล็กๆ บรรยากาศดีมาก
ทำไมมันออกสองทีทำไมมันไม่ออกทีดิ
<sighs> ไป ไปสั่งอาหารกินกัน บรรยากาศติดภูเขากำลังดีอ่ะ บอกเลยว่าต้องมา แต่ว่าเหนื่อยหน่อยนิดนึง
เดือนสิบเอ็ดเขากำลังฟังเลย
อ่าฮะ
ฤดูรูปหัวใจ
แดดกำลังดี
มีแฟนมาอัปเดต
อ่า ตอนนี้เวลาประมาณ เที่ยงครึ่ง เดี๋ยวเราจะไปเอาข้าวที่สั่งไว้นะจ๊ะ สั่งเมื่อกี้นี่ เห็นไหม ขากลับขอขึ้นรถไปด้วยได้ไหมคะ
เขาให้พี่ขึ้นเหรอ
มาแล้วอาหารสุดหรู ลูกชิ้นทอด จะมากินกับพี่ไหม เพื่อนอะ ตรงนี้มันหลบมุมอ่ะ ขออนุญาตล้มตัวนอนห้าชั่วโมงนะจ๊ะ
It's been a couple years since I've seen your face. Wonder what you're up to now. Yeah, my head is still up in space. I guess I never came down. I can tell you that I've changed a bit though, not too much since then. We were always rebellious kids. Do you remember when we were through the night, on the side, in, in, through the night, on the side, in, we were riding through the night. Moon was on our side. Once upon a time, once upon a time. As high as the sun in the sky, crossing all lines. Once upon a time, once upon a time. Do you recall the promises we used to make back then?
เรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะทุกคน เหนื่อยมาก ร้อนด้วย ฝากกดติดตามช่องเก๋กู๊ดด้วยนะคะ ฝากกด subscribe ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย